กว่าจะได้ต้นไม้สวยๆมามากมายหลายต้นอย่างนี้ต้องมีที่มานะคะ ที่มาบางคนอาจจะซื้อมา ซึ่งมันก็สะดวกดีค่ะต้องการก็ซื้อมาเลยแต่ที่มาของที่สวนย่าย่านะคะซื้อมาต้นแรกก็จริงแต่ต้นต่อๆมาก็ขยายพันธุ์เอาเองค่ะเราก็จะมีต้นไม้สวยๆเต็มบริเวณบ้านซึ่งจะช่วยให้อากาศสดชื่นเย็นสบายค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
วันนี้ย่าก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะคะด้วยมีเสียงแหบอยู่อีกนิดนึงค่ะเพราะเป็นหวัดลงคอแต่ก็กำลังจะหายดีแล้วนะคะ วันนี้มีต้นอโกลนีมาเยอะแยะที่ขยายพันธุ์ไว้ค่ะ จึงต้องนำมาปลูกใหม่วันนี้ปลูกอโกลนีมาให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงนะคะเพราะว่าสองเดือนแล้วค่ะขยายพันธุ์ไว้และไม่ได้นำมาปลูกรากยาวเต็มกระถางหมดแล้วเดี๋ยวไปชมการปลูกต้นอโกลนีมากันนะคะเมื่อปลูกเสร็จแล้วก็นำน้ำมารด วางไว้ที่ร่มๆก่อน สองสาม วันนะคะ ตรงนี้ปลูกเสร็จแล้วก็วางรวมๆไว้ ในเรือนเพาะชำเพราะตรงนี้เป็นที่ร่มรำไรค่ะมีต้นไม้หลากหลายชนิดที่ปลูกใหม่ๆก็จะวางไว้ตรงนี้ วันนี้เป็นการเก็บงานที่ทำค้างค้างไว้ในสวนค่ะนี่คือต้นอโกลนีมาพันธุ์ต่างๆนะคะ ทั้งปักชำยอดไว้ และปักชำลำต้นไว้ จนเขาออกรากก็ยังไม่ได้นำเขามาปลูกเลยค่ะ จนบางต้นมีใบเก้งก้างแล้วค่ะเพราะว่าที่ปักชำไว้ร่มรำไรเกินไป นี่คือดอกเด็ดออกเลยนะคะ ปักชำไว้จนเพื่อนออกดอกเลยค่ะยังไม่ได้นำมาปลูกวันนี้ก็จะพยายามนะคะนำต้นไม้ที่ปักชำยอดปักชำลำต้นไว้มาลงปลูกค่ะ ดูสิรากยาวแล้วรากกำลังแข็งแรงนะคะวันนี้อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อต้นไม้ทั้งหมดนะคะเพราะมีหลากหลายชนิด ทั้งชนิดสีแดงและสีเขียวก็มีหลากหลายปนกันอยู่ค่ะเดี๋ยวยาย่าก็จะปลูกใหม่ทุกต้นเลยนะคะเพราะว่าวันนั้นที่ปักชำลำต้นปักชำยอดไว้ก็ผ่านมาสองเดือนก็จะมีรากยาวทุกๆต้นเลยค่ะเดี๋ยวไปเตรียมวัสดุปลูกกันนะคะว่าวันนี้ใช้วัสดุปลูกอะไรบ้าง วัสดุปลูกที่ใช้ในวันนี้ได้แก่กาบมะพร้าวสับ ใช้รองก้นกระถางและผสมลงในดินปลูกนะคะ จะใช้กระถางเบอร์หกและอาจจะใช้เบอร์แปดนะคะในกรณีที่ลำต้นใหญ่ค่ะ วันนี้ จะใส่ปุ๋ยให้เลยค่ะเป็นปุ๋ยละลายช้าเพราะต้นไม้ที่ปักชำยอดปักชำลำต้นไว้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมาร่วมสองเดือนแล้วนะคะ ปุ๋ยละลายช้าก็มาเทใส่จานรองค่ะได้หยิบได้ง่ายเวลาใช้นะคะ ส่วนดินปลูกย่าๆก็ผสมกับมะพร้าวสับดินเก่านะคะ และก็ แกลบดำด้วยเพื่อเพิ่มธาตุอาหารและเพิ่มความร่วนซุยค่ะ นี้ต้นมหาเศรษฐีเขียวหมื่นปี บางต้นย่าย่าจำชื่อได้ค่ะ บางต้นจำชื่อไม่ได้ ต้องไปดูในกระถางต้นแม่ แต่ต้นนี้จำได้แล้ว เพราะปลูกมาหลายครั้งแล้วค่ะ มหาเศรษฐีเขียวหมื่นปี เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายค่ะ เดี๋ยวถอดดูรากหน่อยนะคะ ว่ารากเขายาวหรือเปล่า อ่ะดึงก็ง่ายค่ะ อุ้ย รากเต็มกระถางเลยนะคะ ขดเป็นวงกลมเลย ต้นมหาเศรษฐีเขียวหมื่นปี เมื่อครั้งที่ปลูก จะมียอดอยู่ต้นเดียวนะคะ แต่พอผ่านไปสองเดือนวันนี้ มีหน่ออ่อนเกิดขึ้นสามหน่อ หน่ออ่อนยืดยาวค่ะ เพราะที่ปักชำอยู่เป็นที่ร่มๆ ก็จะทำให้ต้นไม้ยืดนะคะ หากเราปลูกช้าก็จะยืดยาวกว่านี้ ย่าย่าใช้กระถางเบอร์แปด เพราะว่ามหาเศรษฐีเขียวหมื่นปี จะมีใบที่กว้าง และต้นก็แตกกอได้เร็วค่ะ จึงเหมาะกับกระถางเบอร์แปด ไม่เหมาะกับกระถางเบอร์หกนะคะ เวลาปลูกก็ใส่ดินวัสดุปลูกที่ผสมไว้แล้ว รอบๆลำต้น ใส่ปุ๋ยละลายช้าเสร็จแล้วก็ปิดทับด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวย่าย่าจะปลูกให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับ เพื่อให้มีความโปร่ง ระบายน้ำ ระบายอากาศได้ดีค่ะ นำกระถางต้นไม้ใส่ลงไปในกระถางที่จะปลูกนะคะ ว่ามีความเหมาะสมในการใช้กระถางปากกว้างขนาดนี้ไหม สังเกตจากลำต้นและก็ใบของต้นไม้ค่ะ หากสังเกตว่าทรงพุ่มของต้นไม้ แผ่กว้างก็เปลี่ยนกระถางเป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าหากเราใช้เบอร์เล็กจะไม่เหมาะสมในการเจริญเติบโตหรือการเจริญของรากค่ะ ซึ่งรากจะช่วยหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นและใบ ย่าย่าก็เปลี่ยนกระถางมาใช้กระถางเบอร์แปดนะคะ อ่า เอากระถางปากกว้างหกนิ้วออกค่ะ อ่า ใส่กระถางแปดนิ้วนี่ค่ะ จะพอดีนะคะ อ่า พอเราวางทาบดูก็จะพอดีกับใบที่แผ่กว้างออกไป ตักดินใส่ลงไปก่อนนิดนึงค่ะ ถอดต้นไม้ออกจากกระถางเก่านะคะ กระถางนี้ต้นไม้มีรากยาวแล้วค่ะ บีบก้นกระถางนิดนึง แล้วอีกมือหนึ่งค่อยๆดึงออกนะคะ อ่า ค่อยๆดึงออก ต้นไม้ก็จะออกได้ง่ายค่ะ อ่า นี่ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ มีรากเต็มกระถางเลย กระถางเก่าก็ท่าทางว่าชำรุดแล้วค่ะ ปากแหว่งหมดแล้ว อย่างนี้ต้องไปใส่ถังขยะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะบาดมือ นำต้นไม้ลงปลูกเลยค่ะ อ่า ปลูกลงไปเลยวางเบาๆนะคะ เมื่อใส่ดินลงไปแล้ว ใช้มือกดดินรอบๆกระถางนะคะ เพื่อตรึงรากให้แน่นกับดินใหม่ หลังจากนั้นใช้ปุ๋ยละลายช้าหยิบมานิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา โรยไปรอบๆทรงพุ่ม เพราะต้นไม้เหล่านี้ไม่ได้รับปุ๋ยมาประมาณสองเดือนแล้วค่ะ เมื่อใส่ปุ๋ยละลายช้าเสร็จแล้ว หากเห็นว่าดินในกระถางยังน้อยอยู่ ก็สามารถเพิ่มดินปลูกลงไปได้นะคะ หลังจากนั้น นำกาบมะพร้าวสับปิดทับไว้ด้านบนค่ะ กาบมะพร้าวสับจะช่วยทำให้ดินในกระถางนี้มีความชุ่มชื้นได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะ และกาบมะพร้าวสับก็จะช่วยพรางไม่ให้แสงแดดเจอกับปุ๋ยละลายช้าโดยตรง ซึ่งจะทำให้ปุ๋ยละลายช้าเสื่อมเร็วค่ะ นำน้ำมารดและวางไว้ที่ร่มๆ สองสาม วันนะคะต้นอื่นๆที่เหลือก็ปลูกในลักษณะเดียวกันนะคะ
ต้น
ก็คือให้สังเกตว่าหากทรงพุ่มใหญ่ก็ใช้กระถางขนาดปากกว้างแปดนิ้ว หากทรงพุ่มเล็กก็ใช้กระถางขนาดปากกว้าง ห้าหก นิ้วค่ะ ปลูกไปปลูกมาหากเพื่อนๆเจอตัวนี้นะคะ กิ้งกือตัวนี้เอาออกจากสวนค่ะ เขาจะกัดกินรากไม้ เขาไม่ได้ช่วยพรวนดินนะคะ เขาไม่ใช่ไส้เดือนค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ทนฟังเสียงแหบๆมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย